สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะทุกท่าน เป็นวันสงกรานต์ Days แล้วนะคะ เป็นเดือนของร้อนแบบร้อนสุดๆมากๆนะคะ ยังไม่ทันเข้าเมษาก็ร้อนมากแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพทั้งกายและใจมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยหายห่วงนะคะ แล้วก็มีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตด้วยนะ โอเค ก็สำหรับการทำนายดวงอาจารย์จะบอกเสมอนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างนะคะ มันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว เรียกว่า general reading ฉะนั้นดูสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแนวทางพอดูอย่างมีสติมากๆนะคะะแล้วก็นำไปปรับ adapt นะคะต่างๆนะคะ ถ้าเราดูอย่างมีสติอาจารย์เชื่อว่าเราสามารถเอาไปปรับแล้วก็สามารถเป็นคนที่อยู่เหนือดวงได้นะคะะฉะนั้นก็อยู่ที่ตัวเราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ที่มีร่วมเกือบ สี่ร้อย กว่า episode แล้วนะคะ รู้สึกว่าจะ สามร้อย เกือบ สี่ร้อย แล้วนะคะ ก็เรียกว่าทำมาประมาณ สี่ ปีกว่า เพราะว่าอาจารย์จะเป็นรุ่นที่แรกๆที่ทำหรือบุกเบิกมากๆเลยนะคะ ก็เลยมีเยอะนิดหนึ่งนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นพี่หิน Lucky Charm Stone ต่างๆนะคะ แล้วก็เห็นแต่มือกับไพ่ไม่เห็นหน้าอาจารย์นะคะ อันนั้นก็มีเยอะแยะมากมายไปดูกันได้ถ้าใครเบื่อเบื่อเหงาๆนะคะ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่างตรง description แต่มีอีกอันนึงที่จะเป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มมาเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อไม่กี่เดือนนะคะ ก็ชื่อว่า เค เอฟ is Extra นะคะ จะเป็น Pick a Card เหมือนกันนะคะ แต่อันนั้นจะเห็นหน้าอาจารย์มาเจอเจอหน้าตากันบ้างนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ จะมีประมาณแค่ประมาณ สามสิบ กว่า episode นะคะ หรือ chapter ก็ไปดูใน playlist ที่อาจารย์แปะเอาไว้ใต้ description ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมดวงรายเดือนเมษายนกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางจากไพ่พิฆเนศและก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย Openness Protection Knights of Wands Six of Wands The Chariot Nine of Swords Ten of Cups Six of Swords Eight of Pentacles, Three of Pentacles, Ace of Pentacles, Eight of Cups, Two of Cups, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ Happy Squirrel นะคะ จะเป็นไพ่ใบพิเศษ อ่ะ เรามาดูในภาพรวมราศีตุล เอ่อ ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะเปิดรับอะไรบางอย่างใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นช่วงของการเปิดรับ เป็นช่วงของการเรียนรู้ เป็นช่วงของการลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็เจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยนะคะ ทั้งอาจจะดีหรือไม่ดีปะปนกันก็ตามแต่ถือว่าเป็นการเริ่ม chapter ใหม่หรือบททดสอบบทเรียนใหม่นะคะ ในชีวิตที่จะเข้ามา เอ่อ ใครที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ ต้องบอกแบบนี้เลยว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอะไรบางอย่างคุ้มครองคุณอยู่แล้วเป็นทุนเดิม คำว่าคุ้มครองคือความดีเป็นเกราะป้องกันนะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ดีเข้าตัวไวมากนะ แต่ถ้าทำดีจะเข้าตัวไวด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าสิ่งต่างๆในดีก็จะเป็นเกราะป้องกันให้กับเรามีความสุขและเจอแสงสว่างในชีวิตมากยิ่งขึ้น พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคำว่าเสน่ห์มหานิยม บางท่านอาจจะโดดเด่นในเรื่องคำว่าสื่อออนไลน์ก็เป็นได้นะคะ หรือการติดต่อการประสานงานการเจรจานะคะ แล้วก็เรื่องการเดินทางก็เป็นได้ ช่วงนี้จะค่อนข้างดี มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงของคำว่ามีอาจจะคนเข้ามาอยากทำความรู้จักกับเราหลากหลายคน เอ่อ เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นก็เป็นได้นะคะ แล้วก็รวมถึงทำอะไรก็ตามแต่จะค่อยๆดีขึ้นแบบช้าๆแต่ช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็รวมถึง เอ่อ คุณมีโอกาสนะคะที่จะ เดินทางไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันเหมือนกับว่า ได้งานใหม่อ่าหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในเดือนเมษายนก็คือวันสงกรานต์หรือถ้าใครได้หยุดนะคะ หรือว่ามีการเดินทางไปทำงานแล้วก็ชีพจรลงเท้าเราดีนะคะอ่าเพราะว่ามันเป็นพลังงานเป็นเรื่องแบบการไม่อยู่ติดกับที่การไม่อยู่นิ่งหรือว่าวิ่งเต้นทำงานอะไรเยอะแยะมากมาย หรือต้องจัดการอะไรเยอะต้องศึกษาหาความรู้เยอะต้องเรียนรู้อะไรต่างๆเยอะมากมายมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ที่มันไม่ดีแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีก็เป็นได้นะเพราะว่าเป็นพลังงานของคำว่าปัดเป่าสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดีอะไรต่างๆมันอาจจะแปลว่าฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นมันเหมือนเป็นดวงที่มันแบบตอนนี้มันฟื้นตัวที่แบบเหมือนพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีนะคะเกิดปาฏิหาริย์เกิดสิ่งดีที่จะตามเข้ามาหาตัวคุณ ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรอย่าท้อถอยอย่าขี้เกียจอย่าดูถูกตัวเองแค่นั้นเลยนะคะเพราะว่าพลังงานมันเหมือนกับว่ามันมันไปเหมือนเหมือนก้าวกระโดดก้าวหน้าไปข้างหน้าจริงๆแล้วระวังแค่เรื่องอารมณ์นะคะบางทีบางครั้งเราทำตามอารมณ์เกินไป หรือว่าทำใจทำตามใจตัวเองเกินไปนะหรือว่าบางทีทะเลาะกับตัวเองสับสนกับตัวเองคือตั้งสติให้ได้นะคะสิ่งเหล่านี้ในเรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือเหวี่ยงหรืออะไรเงี้ยคือมันจะทำให้ลดเสน่ห์ในตัวเราเองลงแล้วคนรอบข้างเขาอาจจะอยากไม่อยากอยู่ใกล้เรานะคะเลยคือต้องระวังนิดหนึ่งนะคะแล้วก็รวมถึงมันจะทำให้เราเองไม่มีความสุขและดึงพลังงานด้านลบเข้ามาด้วยนะคะเลยต้องเตือนด้วยความปรารถนาดีว่าเอออย่าอย่าที่จะเอ่ออย่าอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลอย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่อย่าให้จิตของเราเนี่ยเอาอารมณ์เป็นเป็นทุกอย่างนะคะมันจะทำให้เราเองทุกข์ใจเปล่าๆฉะนั้นพยายามดึงสติแล้วก็ควบคุมตัวเองให้ได้นั่งสมาธิบ้างถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ได้ก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิให้ได้ฟังเพลงปรับสมาธิก็ช่วยได้นะคะลองไปหาฟังดูในใน YouTube มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นก็คือถ้าใครที่คิดจะเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดหรือไปที่ไหนที่เพื่อไปเติบโตไปเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อนหย่อนใจหรือไปทำงานหรือไปเรียนอะไรก็ตามแต่สามารถที่จะวางแผนไปได้เลยแต่ก็ดูสถานการณ์โควิดนิดนึงด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีนะคะอ่าเอาเป็นว่าก็ทำตามหัวใจคือพลังงานในในกองนี้มันกองที่แบบมีสติและทำตามหัวใจอะไรที่มันเป็นโอกาสที่มันยื่นเข้ามาลองทำดูลองลงมือทำดูอย่าปล่อยให้เป็นแค่ความฝันที่หลุดลอยไปเพราะว่าเป็นกองที่เหมือนเจ้าต้องสานทำอะไรภารกิจต่างๆแล้วมีโอกาสทำสำเร็จแต่แค่ว่ามันต้องใช้เวลา หรือว่าแปลว่าต้องลงมือทำต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มันมานะคะฉะนั้นสู้ๆอาจารย์ขอส่งกำลังใจและพลังแรงใจให้กับคุณนะอ่ะเรามาดูในเรื่อง อ่ะการทำงานนะคะการงานเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันเจาะลึกเลย Four of Wands The Empress นะคะ Two of Pentacles Temperance Two of Wands Ten of Swords ขออีกหนึ่งใบ Queen of Wands โอเค มันมีทั้งดีแล้วก็มีคำเตือน อ่ะคำเตือนก่อนแล้วกัน อย่าไว้ใจคน อย่าให้ใครหลักหักหลังเราได้ เอ่อ แล้วก็ เปรียบเปรยให้ฟัง เราพูดไม่ดีกับใคร นินทาว่าร้ายใคร อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ มันจะกลับเข้ามาหาและทำร้ายตัวเราเอง อันนี้ต้องระวังในเรื่องคำพูดคำความคิดอะไรต่างๆ แล้วก็ ระวังในเรื่องคำว่าอิจฉาริษยานะคะ คือมันอาจจะเป็นเราเองหรือว่าคนอื่นก็ตามแต่ แต่ถ้ามันเกิดจากตัวเราเราแก้ได้ แต่ถ้าเกิดจากคนอื่นปล่อยเขาไป เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมีมีบุญและกรรมของมันนะคะ ใครทำยังไงได้อย่างนั้น บอกไว้ก่อนเลยนะคะ คือถ้าเราคิดจะทำชั่วหรือทำไม่ดี มันก็คือมันเกิดขึ้นและจุติตรงนั้นแหละ คือคือความชั่วที่มันจะเกิดขึ้น ต้องระวังตรงจุดนี้ แล้วก็จะทำงานจะทำงานกับใครอะไรก็ตามแต่ต้องมีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่าทำอะไรที่แบบเป็นแค่สัญญาใจนะคะ อย่าอย่าแบบทำงานโดยที่เขาเรียกว่าไม่มีค่ามัดจำไม่มีอะไร คือต้องระวังตัวให้นิดให้ดีนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ แต่แค่ว่าเป็นคำเตือนเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเฉยๆ ฉะนั้นอย่าดูแล้วนำไปเครียด เพราะอันนี้ก็คือเราดูเพื่อป้องกันตัวเองและอยู่เหนือดวง จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นก็ระวังเอาไว้ก็ไม่เสียหลายอะไรนะคะ แต่พลังงานถัดไปที่มันดีๆ มันเป็นพลังงานคำว่าประสบความสำเร็จก้าวหน้า มีโอกาสที่จะเห็นลู่ทางในการทำเงินต่างๆ มีความมั่นคง มีการเปลี่ยนแปลง มีการทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง ได้รับภารกิจหน้าที่ที่มากกว่าหนึ่งอย่าง แล้วก็ช่วงนี้ทำงานมือเป็นระวิงมากๆ <laughs> งานเข้ามือซ้ายออกมือขวา อู้งานเยอะมากนะคะ มีเรื่องต้องต้องศึกษาหาความรู้เยอะมาก มันเป็นความเยอะที่เราต้องเจอ แต่ท่องไว้ โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำ ติ้ง <laughs> ท่องไว้นะคะ ท่องไว้เลย เพราะว่าพลังงานแบบนี้มันพลังงานที่ว่า มันเหมือนกับว่าคุณต้องมีภารกิจเพิ่มมากขึ้น คุณกำลังจะโตขึ้น คุณอาจจะต้องแบบต้องใช้ความรู้ใช้วิชามารใช้วิชาต่างๆ เอามารวบรวมพลังในเดือนนี้เยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่พลังงานขึ้นดีมากนะ คือคือทำแล้วผ่านฉลุย ได้รับการชื่นชมด้วยนะ ได้ได้มีเรื่องยินดีเกิดกับเรื่องงานด้วยนะ บางท่านอาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะ บางท่านถ้าคุณ active ที่จะหางานใหม่ ถ้าอยากจะเปลี่ยนงานก็คือเปลี่ยนได้นะ แต่ต้องที่ใหม่รองรับเราก่อนแล้ว ไม่ใช่ว่าออกเลยล่องลอยทันทีนะ อ่า ต้องมีสติในวาง step ด้วยนะคะ ในชีวิตนิดหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครที่อาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพืชสวนไร่นา อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามาจะค่อนข้างดีนะคะ คือถ้าใครทำอยู่แล้วจะค่อนข้างดี เพราะว่าพลังงานแค่ขึ้นมาให้อาจารย์เห็น แล้วก็เกี่ยวกับต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาสื่อออนไลน์สื่อโซเชียล ใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง อาจจะแปลว่า เอ่อ เงินมันเหมือนกับว่าช่องทางนี้ไม่ได้อีกช่องทางหนึ่งคุณจะได้เงินมากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์ อ่า อาจจะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลือในเรื่องการเงินก็ได้ หรือให้กำลังใจเราก็เป็นได้ หรือว่าบางทีไปขอคำอวยพรจากผู้มีพระคุณที่เป็นผู้หญิงก็ได้ อย่างเช่นคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เขาอวยพรในเรื่องงานให้ราบรื่นอะไรพวกเนี้ยก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจริงๆพลังงานของคุณขึ้นความมั่นคง ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าอ่า ต้องบุกต้องลุย ต้องทำด้วยตัวของตัวเราเอง และศึกษาหาความรู้ด้วย แล้วก็อาจจะแปลว่าเราเองพอบุกลุยด้วยตัวของตัวเราเองอะทำสำเร็จเลยนะทุกงานแล้วดีมากด้วย ช่วงนี้เลยบอกว่าต้องดีกว่าคนเยอะ มันอาจจะเจอคนที่น่ารักและไม่น่ารักปะปนกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าเราใช้เหตุผลให้เหนืออารมณ์ ใช้เหตุผลเลยนะ อาจารย์เชื่อว่าคุณชนะฉลุย ผ่านฉลุย ชนะสวยๆแล้วหล่อเลยนะ มันดีมาก อืมแล้วก็ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรต่างๆ อาจจะเป็นการเปลี่ยนย้ายสาขา เปลี่ยนย้ายแผนก เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไปได้อย่างที่อาจารย์บอกคือ หรือว่าย้ายไปทำงานที่อื่น หรือว่าถ้าคุณทำกิจการขยายกิจการ เปลี่ยนแนวกิจการ เปลี่ยนการตลาด เปลี่ยนทีม เปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไป มันมีโอกาสเกิดขึ้น มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงในองค์กรก็ได้ หรือในองค์กรของคุณเอง หรือบริษัทของคุณก็เป็นได้นะคะ บางท่านอาจจะแปลว่าได้ที่ดิน ได้บ้านได้รถนะ อันนี้คือเพิ่มเติมเข้ามา มันเหมือนแบบว่าบางท่านอาจจะเจอทำเลที่ดี ที่ดินที่ดีนะคะ อ่า หรือว่าบางท่านทำเกี่ยวกับเรื่องพวกอสังหาก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกัน หรือนายหน้าอะไรพวกนี้นะคะ ดีนะคะ อืม ของกินของบริโภคอะไรเงี้ย เครื่องดื่มก็ใช้ได้นะคะ ถือว่าดีมากด้วย เพราะว่าบางท่านอาจจะเป็นเชฟ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องการโรงแรมงานบริการต่างๆนะคะ ร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็เด่นนะคะ หรือเป็นอาชีพที่อาจจะทำงานเหมือนหามรุ่งหามค่ำเหมือนแบบทำงานผิดเวลากับคนอื่นเขาอะ บางคนไลฟ์สดออนไลน์ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยนะคะ จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษ อ่ะ เรามาดูกันสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้าง King of Swords ขึ้นมานะคะ The Hierophant ขึ้นมา The Tower Ace of Wands นะคะ โอ้ การเรียนของคุณจริงๆอ่ะ บางท่านอาจจะแปลว่าอาจจะต้องเฟลก่อนที่จะได้ดี แต่มันได้ดีนะเนี่ย ได้โอกาสใหม่ๆ อ่านอ่านหนังสือให้เยอะเนี่ย เป็น The Hierophant ไพ่พระส่วนมากอ่านหนังสือเยอะๆนะ ได้โอกาสใหม่ๆ ในการเรียนรู้ The Hermit ขึ้นมา แต่ Tower บางท่านอาจจะแปลว่าต้องลองผิดลองถูก ลองใหม่ พยายามมากคนอื่นเขา เป็นความพยายาม เป็นคำว่าหืดขึ้นคอ ความเพียรพยายาม ถึงจะทำสำเร็จ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าการบ้านเยอะ งานเยอะ งานต้องจัดการเยอะแยะมากมายก็เป็นได้นะคะ อืม แต่สุดท้ายพลังงานขึ้นคำว่าถ้าคุณอดทนต่อสู้เข้มแข็งมีโอกาสทำสำเร็จในเรื่องการเรียนถือว่าดีนะคะ ฉะนั้นอยากประสบความสำเร็จพยายามมากกว่าคนอื่นหลายๆเท่านิดนึง อ่า อยากได้ดี อ่า บางทีบางครั้งคนเราก่อนที่จะได้ดี บางทีอาจจะต้องเฟลก่อนนะคะ ฉะนั้นอย่าคิดอย่าดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ดี คนเราอ่ะจริงๆมีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันแตกต่างกันมากนะคะ บางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตรงนี้เราอาจจะไปได้อีกที่หนึ่งนะคะ หรือว่าตอนนี้เราอาจจะเป็นคนไม่ได้เรียนเก่งเท่าไหร่อ่ะผ่านคาบเส้นแต่การทำงานเราประสบความสำเร็จก็ได้ ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตของเรา ฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำให้เต็มที่ผลจะออกมาดีไม่ดี เราถือว่าเราทำเต็มที่แล้ว ฉะนั้นสู้ๆนะคะ อ่านหนังสือให้เยอะอย่าขี้เกียจ เพราะว่าเนี่ยพลังงานขึ้นแบบอ่านอ่าน พยายาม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  อดทนนะ สู้นะ อาจารย์บอกเลยถ้าใครที่แบบยังเรียนอยู่ยังไม่ทำงาน บอกเลยว่าชีวิตการทำงานยากกว่าเรียนเยอะ <laughs> ต่อสู้เยอะกว่านะคะ ฉะนั้นเป็นการทดสอบ อาจารย์ก็เคยบ่นว่า โอ๊ย ตอนเรียนอยากไปทำงาน พอทำงานปุ๊บอยากกลับไปเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้สึกฟีลนี้ ถ้าในกรณีบางท่านที่เรียนอย่างเดียวอยู่ แต่ถ้าบางคนเนี่ย ถ้าจะไปเรียนต่อต่างประเทศไปได้ ถ้าทุกอย่างพร้อมใจพร้อม เงินพร้อม pocket money พร้อมอะไรก็ไป ก็ตามแต่ไปเที่ยวไปทำงาน หรือไปเรียนได้เลยนะคะ ดี แต่ก็ระวังสถานการณ์โควิดนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่างที่อาจารย์บอก สำหรับเรื่อง เอ่อ การเงิน อืม การเงินได้มาเร็วนะ ได้มาดีด้วย ได้มาเยอะด้วย อืม การเงินดี โอ้ เงินดีมากเลยอะ แต่บางทีอาจจะหมดไปกับเรื่องการสังสรรค์ การเข้าสังคม แต่เงินเข้ามาเป็นแบบเป็นกอบเป็นกำเลย เงินเข้ามาบางทีอาจจะได้มาจากมรดกตกทอด มีคนให้มา มีคนมอบของขวัญชิ้นโบแดงให้เรา มีคนให้เพราะความเสน่หาก็ได้ การเงินของคุณเลิศมาก ดีมากๆเนี่ย เงินเข้ามาแบบ โห เข้าเยอะเลยนะ อ่า เข้ามามากมาย แต่ก็พยายามเก็บให้อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเองเหมือนเข้ามาเยอะ แต่มีเหตุต้องใช้ออกไป หรืออยากที่จะใช้ ซี เอฟ ของเยอะ อ่า อีนู่นอีนี่พังเสียต้องซื้ออะไรเงี้ย แต่เงินก็เข้ามาเรื่อยๆ <laughs> ไม่เห็นน่าเป็นห่วงอะไร เงินเข้ามาดี แต่ถ้าบางคนที่ยังพึ่งพาผู้มีพระคุณอยู่ เห็นเงิน เห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะคะ เพราะถ้าเราหาเองจะรู้ว่ามันหายาก ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ เรื่องเงิน เอ่อ ถ้าบางท่านเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่ามีงานมงคลเกิดขึ้นก็ได้นะ อาจจะแปลว่างานมงคลของตัวเราเอง หรือเราไปร่วมงานของคนอื่น ช่วงนี้อาจจะแปลว่า มีการ ทำอะไรสักอย่างที่ใช้เงินไปกับสิ่งที่เป็นมงคล อ่า บางคนอาจจะบูชานู่นนี่มาอะไรเงี้ย เป็นได้หมดเลยนะคะ เหมือนกับว่าไปใช้เงินกับสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราสบายใจเราโอเคที่จะเปย์มันออกไป อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ก็ limit ตังตัวเองอย่าพยายามสร้างหนี้เพิ่มละกันในช่วงระยะเวลานี้ คือช่วงนี้พลังงานขึ้นคำว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรสร้างอะไรมากมายเกินไป แต่ถ้าสมมติว่าบางท่านอาจจะวางแผนตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วก็มีเงินพร้อมและบางท่านอยากจะซื้อที่ดิน ซื้อคอนโด ซื้อบ้านซื้อรถ หรืออะไรก็ตามแต่ก็คือโอเคนะ ถ้าสำหรับบางท่านที่จะอยากจะซื้อนะคะ แต่ถ้าบางท่านอาจจะเป็นแบบพวกเกษตรกรรมนายหน้าขายที่ดิน อสังหาต่างๆ อาชีพเกี่ยวเรื่องของสวยงามของสื่อโซสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลเงินเข้ามาดีแบบแบบดีมากๆ งานอีเวนต์อะไรพวกนี้อ่านะคะ พบปะผู้คนเยอะๆดี หรือว่าของกินของบริโภคเครื่องดื่มอะไรต่างๆ ก็เลิศด้วยเช่นเดียวกัน เข้ามาใช้ได้มากๆ เรามาดูการสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครืออ่ะขออภัยค่ะสถานะโสดก่อนสิต้องโสดโสดสนิทก่อนขออภัยค่ะ <laughs> มาดูสถานะโสดมากๆนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้าง มีโอกาสที่จะมีเพื่อนมาแอบชอบหรือคนใกล้ชิดหรือคน อ่าต่างๆ มาแอบชอบเรา คือมันเหมือนกับว่าแอบชอบแต่ยังไม่กล้าเปิดเผยหรือว่า ยังไม่ได้สานต่อหรือว่าเราเองอาจจะรู้สึกว่าคิดกับเขาแค่เพื่อนแต่เขาอาจจะคิดกับเรามากกว่านั้น คือต้องบอกเลยมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนในชีวิตของคุณ แต่ถามว่าคุณเองจะพร้อมเปิดใจไหมอาจจะยังไม่ได้พร้อมก็ได้นะ บางท่านอาจจะแบบอุ้ยตอนนี้ฉันยังห่วง privacy ของตัวเองอยู่ ฉันยังห่วง space ของตัวเราเองอยู่พื้นที่ของส่วนตัวของฉันอยู่ ยังรู้สึกอยากลุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรื่องเรื่องอื่นก่อน หรือเรื่องเรียนก่อน อ่า ความรักเดี๋ยวค่อยมีก็ได้ คือต้องบอกเลยว่ามันมีเข้ามาอยู่ที่เราพร้อมหรือเปล่านะคะที่จะให้เขาเข้ามา เพราะว่าคนที่จะเข้ามามันอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าคุ้นเคยอยู่แล้ว รู้จักกันอยู่แล้ว เพื่อนฝูงอ่าคนที่ร่วมงานกันหรืออะไรก็ตามแต่ที่แบบเหมือนมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักมันมีความคุ้นเคยมี connection อยู่แล้วเป็นทุนเดิม ไม่ใช่ว่ามาจากสื่อออนไลน์ ถ้าสื่อสื่อออนไลน์อาจจะไม่ใช่นะบอกไว้นะตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าสื่อออนไลน์อาจจะแปลว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ หรือว่าต้องระวังเรื่องการหลอกลวงการโดนหักหลัง อันนี้คือยังมีอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเราเราได้คุยกับคนที่ไม่ได้รู้จักเหมือนแบบไม่มี connection อะไรเลยอะค่ะ คือแบบรู้จักกันจริง ๆ คือต้องดูดีๆนิดนึงว่าเขาไว้ใจได้จริงๆไหมเอ่อเหมือนบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบบุคคลที่มีคนรู้จักอยู่แล้วเป็นหนึ่งเป็นเน็ตไอดอลมีคนติดตาม อันนี้ก็คือถ้ามันไว้ใจได้ก็โอเค ก็คือดูดีๆละกัน เพราะว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักเป็นเพื่อนฝูงอยู่ แล้วก็อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน ก็แปลว่ามันเป็นการเลือกอยู่ หรือช่วงนี้คุณอาจจะฮอตก็ได้ มีคนให้ความสนใจเรา แต่ถ้าเราปิดกั้นตัวเองก็อาจจะไม่มีเข้ามา มันอยู่ที่จิตจิตของเราข้างในว่าเราพร้อมที่จะเปิดไหม ถ้าเราพร้อมที่จะเปิดมีสังคมนิดนึงหวานเสน่ห์หน่อย ลงโพสต์ใน ไอ จี อะไรเงี้ย อันนี้สมมุติให้ฟังนะ เหมือนโปรยเสน่ห์แบบ เฮ้ย ฉันก็เป็นอย่างนี้นะ ฉันพร้อมแล้วนะแกอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่นะคะ เหมือนแบบประหนึ่งว่า โปรยเสน่ห์นิดนึง อ่า นะคะ อาจารย์ก็มองว่าอาจจะมีคนเข้ามานะ ประมาณนี้ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไง ช่วงนี้ระวังเรื่องปากเสียงกัน มีปัญหากัน มีอะไรบางอย่างที่มันเป็นคำว่าเห็นไหม มันยังอยู่แบบนั่งอยู่บนแบบอยู่เคว้งคว้างอยู่ ในเหมือนทะเลอยู่เลย มันยังเหมือนกับว่ามีกำแพงกั้น มีอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า ยังปิดกั้นอยู่นะคะ แล้วก็มีปัญหาอะไรบางอย่างที่เรียกว่าบุญยังไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ถ้าพูดตรงๆนะ ช่วงนี้ก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นการเว้นวรรคเว้นระยะ ยังคงคลุมเครือค่ะ ต้องบอกตรงๆ หรือมีการแข่งแย่งกันหรือเปล่า หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นคำว่าไม่ซื่อตรงอะไรหรือเปล่า หรือมีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นหรือเปล่า ดูดีๆนะ สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือยังคงคลุมเครืออยู่ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าอนาคตถ้าคนนี้ไม่ใช่จะมีคนอื่นเข้ามาไหม ช่วงนี้คือพักหัวใจไปนิดนึงก่อนนะสำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนคือพักไปนิดนึงก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีใคร เพราะว่าบางทีบางครั้งต้องระวังมากๆว่าอาจจะมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้ก็คืออย่าดูแล้วนำไปเครียดนะคะ ถ้าเราเรากำลังคุยกับคนคนนึงแล้วโอเคอยู่ก็คุยต่อ ก็คือมันอยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละบุคคล มันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วนะ นี่มันดวงโดยภาพรวม general reading นะคะ อ่ะโอเคสำหรับเรื่องคนที่มีคู่หรือคนที่เป็นแฟนกันหรือแต่งงานกัน ระวังเรื่องการมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ มีเรื่องอะไรที่บางอย่างปิดบังซ่อนเร้นเหมือนกัน มีอะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนหรือเปล่า ถ้าจับเข่าคุยกัน มีการพูดกันตรงๆ อาจารย์มองว่ามันจะดีขึ้นนะคะ หรือว่ามีการแก้ไขได้ เพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าอึดอัด อยากเป็นอิสระ อยากมีพื้นที่ส่วนตัว อยากที่จะ เอ่อเหมือนได้เป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้น มันจะเป็นอารมณ์นี้ ถ้าคุณทั้งสองคนเข้ากันไม่ได้จริงๆ พยายามปรับก็แล้ว อะไรก็แล้ว หรือว่าเวลาไม่ตรงกัน อะไรก็ว่ากันไป หรือระยะทาง ต้องระวังระวังว่าอาจจะมีการห่างเหินออกจากกัน อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครห่างเหินหรือเลิกกันนะคะ แต่ถ้าสมมติคุณรักกันจริง ก็กระชับความสัมพันธ์กันให้ดีกว่านี้หน่อยนะคะ ใกล้กันกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แต่ถ้ามันมันไม่ได้จริงๆ ก็แปลว่าต่างคนต่างไปมีชีวิตของตัวเองนะคะ อ่า อันนี้มันจะเหมือนแบบเหมือน เอ่อ มันยังมีทางแก้ไข ยังมีการต้องปรับกันนะคะ อืม เนี่ย ต้องนิดนึง ต้องระวังนิดหน่อยเท่านั้นเอง อืม สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ปกติดีค่ะ รักกันดี เผลอๆอาจจะมีบุตรมีลูก หรือว่าอาจจะรับ อ่า รับน้องหมาน้องแมว หรือว่าเหมือนรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมอะไรเงี้ย คือเป็นได้หมดเลยนะคะ อ่า ถ้า ถ้า ถ้าคิดจะมีนะคะ ถัดไปนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพเรามาดูกันดีกว่า สุขภาพ ระวังแมลงสัตว์กัดต่อย ระวังให้มากนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อย คือหรือว่าประจำเดือน มาไม่ปกติของคุณผู้หญิง อ่า ระบบ ระบบฮอร์โมน เนี่ย แมลงสัตว์กัดต่อยเห็นไหม สัตว์มีพิษต้องระวังนิดนึง แค่ระวัง ถ้าระวังก็จะไม่เกิดขึ้นเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ ระวังพวกแนวแบบ อ๋อ ของคุณมันจะเกิดไหม คล้ายแบบมีดบาดเล็กๆอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบอุบัติเหตุแบบในเชิงที่แบบมีดบาดอีนู่นตำนะคะ ซุ่มซ่าม บอบช้ำชนนู่นชนนี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่าแต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้าสมมติคุณป่วยอยู่ เป็นโรคที่รักษาหายได้นะคะ ก็คือคุณจะอาการดีขึ้นนะคะ อืม ใช่ มันจะเป็นประมาณนี้ จะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมากกว่านี้นะคะ นอกนั้นก็เป็นโรคทั่วๆไป โรคเวรโรคกรรม คือโรคพฤติกรรมที่เรากระทำ นั่งนาน ปวดคอบ่าไหล่ นอนผิดท่า ออฟฟิศซินโดรม มันถามหาได้เป็นได้หมดเลย อาจจะเป็นคอบ่าไหล่ทั่วๆไป เป็นโรคทั่วๆไปเสียมากกว่านะคะ แล้วก็ สมมติเราทานอาหารไม่ตรงเวลากระเพาะถามหาทานอาหารมากเกินไปกรดไหลย้อน คือมันจะเกิดขึ้นจากอะไรต่างๆ ข้างในภายในมากกว่า แล้วก็อย่างที่บอกระบบฮอร์โมนเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ บางทีบางครั้งมันแปรปรวนระวังตรงจุดนี้ด้วยละกัน อ่ะเรามาดูในเรื่องการทำบุญ อาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุม มีมุมสว่างและมีมุม dark ถ้าในมุมสว่างเรามีพ่อแม่บุญธรรม พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเรา หรือเป็นพ่อแม่เลยนั่นแหละนะคะกตัญญูให้มากที่สุด เราจะยิ่งเจริญ ให้เท่าไหร่ หรือว่าดูแลมากเท่าไหร่ เรายิ่งได้มากขึ้นมากเท่านั้น จริงๆเหมือนสมมตินะ อาจารย์ดูแลด้วย แล้วก็ให้เงินด้วย แต่อาจารย์ไม่ได้แบบมีใครบังคับนะ คือเอ่อพ่อแม่ไม่เคยขออยากให้เอง พอเราให้ไป เพราะว่าเรารู้สึกว่า อะไรก็ไม่แน่นอนในชีวิตของเรานะคะ คือท่านก็แก่มากแล้ว ฉะนั้นเราก็ดูแลให้เต็มที่ รู้สึกว่าอยากทำให้ท่านมีความสุข ซื้อข้าวให้ท่านทานบ้างอะไรแค่นั้นเอง เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขแล้ว ก็เหมือนเป็นการทดแทนบุญคุณให้มากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะตอนนี้ ก็เราให้กลับไปอย่างอาจารย์ให้ไปสิบเท่าได้กลับมาร้อยเท่าหุยได้ได้กลับมาเยอะอะต้องพูดตรงๆ คือจะเปรียบเปรยให้ฟังว่าคือได้กลับมาเยอะมากๆ ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอ่อทำเท่าที่เราไหวแล้วกันนะคะ แล้วก็ทำโดยที่เราไม่ฝืนใจจะยิ่งดีเนาะ ถัดไปในมุม dark อาจจะมีพ่อแม่ที่เราเห็นตามข่าวที่น่ากลัวนิดนึงกตัญญูเท่าที่เราไหวแล้วกันนะคะ ในกรณีเคสนี้เพราะว่าอาจารย์มองว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive มากๆ แล้วก็อาจารย์ก็เข้าใจว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยอาจจะเจอสถานการณ์ที่แตกต่างกันและไม่เหมือนกันนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นก็อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของของตน แล้วก็รู้อะไรควรทำไม่ควรทำ ฉะนั้นอยู่บน อยู่บนความความถูกต้องแล้วก็มีศีลธรรมให้มากที่สุดละกัน จงมีสตินะ ถัดไปทำบุญนอกบ้านเรามาดูกันดีกว่าต้องทำบุญกับอะไรบ้าง ไถ่ชีวิตโคกระบือ อ่ามูลนิธิช้างนะคะ เนี่ยเห็นไหมแปลกไหม <laughs> ขึ้นมาเลย จริงๆทำบุญอะทำได้กับทุกอย่าง ไม่ต้องทำตามที่อาจารย์บอกทั้งหมดได้ แต่แค่ว่าเดือนนี้ดีดียังไงก็อ่ะทำเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้ ทำอยู่แล้วทำอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาอย่างที่อาจารย์บอกเพิ่มก็ได้ เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องโคกระบือหรือว่าให้อาหารโคกระบืออะไรเงี้ย น้องสัตว์ทั้งหลายมูลนิธิช้างทำได้เลยนะคะ แล้วก็ โอเค เป็นสะพานบุญ นี่เขาเขียนอันนี้คือสะพานบุญโดยตรง โพสต์เป็นสะพานบุญ เราทำเองด้วย เป็นสะพานบุญด้วย โพสต์ในหน้าสื่อออนไลน์ของเรา เอออยากทำบุญอะไรไหมนู่นนี่นั่นแชร์อะไรเงี้ยนะคะ หรือเราทำแล้วก็รวบรวบรวมบุญก็ได้แต่จริงๆ ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นอาจารย์อย่างอาจารย์อาจารย์คิดว่าแบบแชร์ดีกว่า บอกเอ้ยเราทำตรงนี้จะทำด้วยก็โอนเข้าไปหาที่นั่นเลยนะอะไรเงี้ยโดยตรง แล้วก็นั่งสมาธินะคะจะยิ่งดี อืม มีอะไรอีกที่จะต้องบอกในเรื่องการทำบุญอีกไหม โอเค จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องหมาน้องแมวอะไรประมาณนี้ แล้วก็มูลนิธิช้างทำไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์เยอะมากเลย แปลกจังเลย เกี่ยวกับเรื่องสรรพสัตว์เยอะ แล้วก็เป็นสะพานบุญ แล้วก็นั่งสมาธิประมาณนี้นะคะ อ่า บุญอื่นที่เราอยากทำทำได้เลย ดีทั้งหมด การทำบุญนะ แค่บาทเดียว ถ้าเราทำด้วยจิตบริสุทธิ์ เราตั้งใจทำ ดีล้วนๆค่ะ อ่า สำหรับเรื่องการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วบททั่วไป เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านนะคะ เป็นเสียงของกิ่งฟ้าสวดเอง แล้วก็ เอ่อ กรวดน้ำด้วยก็ยิ่งดีนะคะ บทกรวดน้ำหาได้ใน Google เนาะ เอ่อ แล้วก็เรื่องการนั่งสมาธิ เริ่มต้นหนึ่งนาทีก็ได้ ค่อยๆเพิ่มเข้ามา การนั่งสมาธิช่วยคุณได้เยอะ ทำให้จิตใจเราสงบสุข แล้วเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น เป็นการดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาด้วยพลังงานด้านบวกว่างั้นเถอะ แต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูป การวาดเขียน ทำงานฝีมือถัก knitting บางท่านอาจจะเป็นการที่ เราอยู่กับธรรมชาติ ละจากสื่อโซเชียล social detox นะคะ บางท่านอาจจะฟังเพลงปรับสมาธิเหมือนอาจารย์ บางท่านออกกำลังกายเล่นโยคะ หากิจกรรมงานอดิเรกที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจที่ทำและทำให้จิตเราสงบ สติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าพลังงานคุณขึ้นไปในทิศทางที่ดี แต่ขอให้คุณระมัดระวังในบางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์เตือน ฉะนั้นอยู่เหนือดวงให้ได้อย่าไปตามดวง และอะไรที่มันดีอยู่แล้ว อย่านำไปหลงระเริง ทุกอย่างนะคะ ยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อ อยู่บนความพอดีแล้วคุณจะมีความสุขไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะ เป็นคนดีเป็นได้แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็ไม่มีคนทำชั่วแล้วได้ดีแน่นอน ฉะนั้นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ ทำทำเท่าที่เราไหวด้วยละกัน แล้วคุณจะเจอความสุขที่แท้จริงค่ะ ขอให้คุณและครอบครัวคุณสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันมากๆด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ